กล่องข้าวที่ดีกล่องข้าวที่แข็งแรงกล่องข้าวที่น่ารักก็ช่วยเพิ่มอรรถรสในการกินได้นะเนี่ยช่วงเนี้ยเมย์จะเน้นเปลี่ยนกล่องข้าวบ่อยๆเพื่อให้ได้อรรถรสในการกินตัวเนี้ยแอบเล็งมานานมากๆเขาเติมของแล้วก็เลยจัดมาเลยค่ะเป็นสองแบบแบบแรกก็จะเป็นกล่องโล่งๆสีชาแบบนี้เลยฝาสุญญากาศล็อกดีมากมียางล็อกทุกอันเลยเสียงล็อกกล่องมากเวลามันจะดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กน่ารักดี
ช่วง แล้ว เม แบบ ฝา ชอบ
อีกรุ่นที่ เอฟ มาก็คือเป็นแบ่งสองช่องตรงกลางก็แข็งแรงทนทานกล่องก็แข็งแรงทนทานแก้วหนาอย่างดีสามารถเอาเข้าไมโครเวฟได้ใช้กล่องข้าวที่มันเป็นแก้วเนี่ยจะทำให้อาหารเราดูดีขึ้นหรูหราขึ้นวันนี้เมย์ก็เลยเลือกใช้กล่องแบบสองช่องเพราะว่าวันนี้จะทำเมนูที่อีกอันนึงร้อนอีกอันนึงเป็นผักสดรวมอยู่ในกล่องเดียวก็สามารถใช้กล่องแบบสองช่องนี้ได้ใส่ข้าวร้อนๆเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยว่าจะหดหรือว่าจะพองกล่องรุ่นนี้ทนความร้อนได้สูงมากๆ
ต้อง เป็น เวลา แล้ว พอ ใส่ พอ
ช่องแรกเมย์เอาไว้ใส่ของร้อนที่ปรุงสุกใหม่ๆส่วนอีกช่องหนึ่งก็คือใส่ผักสลัดลงไปของสดกับของร้อนสามารถแยกกันได้อย่างลงตัวแล้วก็ทำให้ข้าวดูน่ากินมากขึ้นบอกว่าของแอบหมดไวมากเวอร์ใครเห็นคลิปนี้แล้วก็กด
ส่วน ของ จะ
save ไว้ก่อนได้เลยอาจจะ
ว่า
เอฟ มาได้นะรุ่นเนี้ยยากมากแถมยังใช้ดีมากด้วยฝาล็อกแน่นอย่างดีเป็นฝาสุญญากาศข้าวเมย์ไม่หกแน่นอน
แล้ว ปิด ค่ะ